ขอบคุณพี่ลินนะครับที่ให้โอกาสผม
มีอะไรจะพูดก็พูดมา พี่ให้โอกาสเธอครั้งนี้ครั้งเดียว ถ้าเธอโกหกหรือว่าพูดอะไรไม่จริงอีก พี่จะไม่ให้ค่าคนอย่างเธออีกเลย
ครับพี่ลิน
งั้นก็ว่ามาสิ
เรื่องที่ผมทำไปทั้งหมด เป็นคำสั่งของคุณดุจดาวครับ
ฮะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่ผมกับนัทยังไม่รู้จักกัน ส่วนคุณดุจดาวก็เป็นเจ้าหนี้ของคุณพ่อผม พอเขารู้ว่าผมกับนัทเรียนมหาวิทยาลัยเดียวกัน
นี่คุณจะให้ผมเข้าไปตีสนิทกับผู้หญิงคนนี้
ใช่ เธอต้องทำให้ผู้หญิงคนนี้มันหลงรักมากๆจนอยากแต่งงานด้วย แล้วพอถึงเวลาก็ทิ้งมันซะ แค่นั้น หนี้ทั้งหมดของพ่อเธอถือเป็นอันจบ
ผมทำไม่ได้
ถ้าทำไม่ได้ ก็คืนหนี้ของพ่อเธอมาภายในอาทิตย์นี้ ไม่งั้น จะหาว่าฉันไม่เตือนไม่ได้นะ อ๋อ นอกจากเรื่องหนี้แล้ว ฉันยังจะช่วยเรื่องค่ารักษาพยาบาลพ่อเธอด้วย ได้ข่าวว่าต้องไปรักษาตัวที่เมืองนอกไม่ใช่เหรอ
ถ้าพี่ลินไม่เชื่อ ดูนี่ก็ได้ครับ ผมแคปหน้าจอตอนคุยไลน์กับคุณดุจดาวไว้เป็นหลักฐาน ที่ผมทำไปทั้งหมด ก็เพื่อรักษาชีวิตคุณพ่อ ผมรู้สึกผิดอยู่ตลอดนะครับ
แม้กระทั่งเรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในแผนที่คิดจะแก้แค้นของพวกเขาเหรอเนี่ย
โอ้ย คนพวกนี้ทำไมทำแบบนี้เนี่ยนี่คิดจะวางแผนทำร้ายกันทั้งครอบครัวเลยเหรอ ยิ่งคิดก็ยิ่งขนลุกอ่ะ
แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะ มันเป็นแผนของคุณดุจดาวคนเดียว หรือว่าทยากรหลานชายของเขารู้เรื่องด้วย
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมยังไม่รู้จักคุณท็อป มารู้ว่าเขาเป็นหลานชายของคุณดุจดาว ก็ตอนที่กลับมาแล้วนี่แหละครับ ผมขอโทษนะครับพี่ริน ถึงแม้ว่าเรื่องทั้งหมดจะเป็นแผนของคุณดุจดาว แต่ว่าความรู้สึกที่ผมมีตอนนัดเป็นเรื่องจริงนะครับ
พี่รู้เหตุผลของเธอแล้ว ถึงเธอจะมีเหตุผลที่พี่จะพอเข้าใจ แต่พี่ก็ยังให้อภัยเธอไม่ได้
ผมเข้าใจครับ
เรื่องนี้มันหนักสำหรับนัทมากเลยนะ
แล้วนี่เธอรู้ไหมเนี่ยว่านัดเกือบฆ่าตัวตาย
อะไรนะครับ แล้วนัดเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้นัทดีขึ้นมากแล้ว พี่ถึงขอร้องเธอไง พยายามอย่าเจอนัทอีกได้ไหม นี่เธอคงไม่ได้คิดจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมกับนัทอีกใช่ไหม
บอกตามตรงนะครับ จริงๆผมก็ยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นหรอกครับ แต่ผมได้ข่าวว่า ฟาร์มพี่ลินถูกคนพวกนั้นยึดไป ผมก็เลยรู้สึกผิดแล้วก็เป็นห่วงมาก และอีกอย่าง ผมตั้งใจจะกลับมาเอาคืนในคนพวกนั้น
บัคกะบูอินเตอร์